USDD หลุด peg ต่อเนื่องกันมา 8 วันแล้วนะครับ ส่งผลกระทบความเชื่อมั่นของ Trx อย่างมากเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Crypto News Podcast นะครับผมรายงานข่าวโดยผมต้าเองนะครับ ยินดีที่รู้จักทุกคน รายการนี้เป็นรายการใหม่นะครับ สำหรับใครที่ต้องการติดตามข่าวสารทุกๆวันนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน สำหรับใครที่ชอบการนำเสนอแบบนี้ ข่าวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะครับ ผมจะได้รู้ว่าเพื่อนๆชอบ แล้วก็ผมจะได้ทำต่อๆไป นะครับ ถ้ามีคนดูเยอะกดไลค์เยอะๆนะครับ คนดูสัก 1,000 คนอัพเนี่ยผมก็พอใจแล้ว นะครับผมสำหรับใครที่เข้ามานะอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย นะครับ ผมก็จะทำต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆนะครับ ข่าวในวันนี้ผมจะมานำเสนอก็คือข่าวของ USDD ที่หลุด peg ต่อเนื่องกันมา 8 วัน ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของ Trx อย่างต่อเนื่อง ต่อมาเป็นอัตรา hash rate ของ Bitcoin เริ่มชะลอตัวหลังจากที่นักขุดเริ่มถอดปลั๊กกันแล้วนะครับ ผมก็จะมานำเสนอ 2 ข่าวนะครับของวันนี้ หรือถ้าในระหว่างวันมีข่าวฉุกเฉิน ข่าวด่วนข่าวสำคัญนะครับ ผมก็จะมาอ่านให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกัน เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกครับ ข่าวของ USDD หลุด peg ต่อเนื่องเป็นเวลา 8 วันติดต่อกันแล้วนะครับ ส่งผลกระทบความเชื่อมั่นของ Trx อย่างต่อเนื่อง เรื่องราวของ Algorithm Stablecoin ที่สูญเสีย peg ยังคงดำเนินต่อไป โดยล่าสุด Stablecoin น้องใหม่ที่เคลมตัวเองว่าเป็น Stablecoin ที่เร็วที่สุด และค่าธรรมเนียมถูกที่สุดจาก Tron DAO เป็นเวลา 8 วันติดต่อกันแล้วนะครับ การหลุด peg ของ USDD คาดว่าการหลุด peg ในครั้งนี้ของ USDD นะครับ คาดว่าได้รับผลพวงมาจากการร่วงของราคา TRX ที่ร่วงลงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็หลาย ๆ เหรียญร่วงในตอนนี้นะครับ อ้างอิงมูลค่าของ Market Cap USDD มีมูลค่าอยู่ที่ 600 ล้านดอลลาร์นะครับ ใหญ่เป็นอันดับที่ 8 ในจำนวน Stablecoin ทั้งหมด โดยที่อันดับที่ 1 เนี่ยเป็นของ USDT นะครับ รองลงมาเป็น USDC แล้วก็อันดับที่ 3 เนี่ยเป็น BUSD ของ Binance นะครับ ในช่วงนี้นอกเหนือจาก USDD ของ Tron แล้วนะครับ ยังมีเหรียญของ Stablecoin ที่อ้างอิงตัวอย่าง Neutron USD หรือ USDN ที่มีมูลค่าหลุด peg ที่ 1 ดอลลาร์เช่นเดียวกันนะครับ โดยมีกลไกเทียบราคากับดอลลาร์หรือเป็นอัลกอริทึมที่เหมือนกับ USDD โดยในขณะที่รายงานอยู่นี้นะครับ USDN หลุด peg อยู่ที่มูลค่า 0.9865 ดอลลาร์ และเคยหลุด peg หนักๆเลยนะครับ ในวันที่ 4 เมษายนที่ผ่านมานี้ถึง 0.78 ดอลลาร์ โดยมี Market Cap ใหญ่เป็นอันดับ 7 ในบรรดาเหรียญ Market Cap เหรียญ Stablecoin ทั้งหมด ดูเหมือนว่าในขณะนี้ Stablecoin ที่มีอัลกอริทึม เทียบราคาดอลลาร์อย่าง USDD และ USDN จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากท่ามกลางช่วงตลาดหมีนี้นะครับ ข่าวต่อมา อัตรา hash rate ของ Bitcoin เริ่มชะลอตัวลงหลังจากที่นักขุดเริ่มถอดปลั๊กกันแล้วนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังคลิปนี้ครับ ผมอยากให้เพื่อนๆรู้จักกับ Gate.io ผู้สนับสนุนหลักใจดีของเรา Gate.io ครับเป็น Exchange ที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 6 ของโลก แล้วก็มีฟังก์ชันมากมายให้เพื่อนๆเข้ามาศึกษากันครับ Gate.io มีเหรียญให้เทรดถึง 1,400 เหรียญ และมี AI Trading ให้เพื่อนๆได้เข้าไป setting กันด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาย Run Bot นะ มีทั้ง Grid Trading Rebalancing นะครับ Martingale Trading มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ การสร้างรายได้เนี่ยก็มีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Auto Investment นะครับผมแล้วก็ Cloud Mining ตรงนี้เป็นฟังก์ชันหลักๆที่ Gate.io เนี่ยเปิดให้นักลงทุนหลายคนเข้ามาใช้งานกันเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจและอยากสมัครนะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดได้ที่ตัว i ด้านบนหน้าจอของเพื่อนๆได้เลยนะครับ จะมีรายละเอียดวิธีการสมัคร แล้วก็สิทธิประโยชน์ สิทธิพิเศษที่เพื่อนๆจะได้ด้วยนะครับ นอกจากการได้รับส่วนลด 20% ตลอดชีวิตแล้ว ยังมีกิจกรรมที่เพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้เข้าร่วมด้วยนะครับ โดยเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนที่สมัครผ่านผมเพียงเท่านั้น เอาล่ะ เรามาดูในส่วนของอัตรา hash rate ของ Bitcoin ที่เริ่มชะลอตัวลงหลังจากที่นักขุดเริ่มชักปลั๊กออกแล้วนะครับ ข้อมูลนี้แสดงให้เห็นว่าอัตรา hash rate ของ Bitcoin เริ่มชะลอตัวลงแล้วนะ หลังจากที่มีการพุ่งแตะจุดสูงสุดในประวัติการณ์เมื่อไม่นานมานี้ เนื่องจากว่าราคาของ Bitcoin ยังคงร่วงดิ่งอย่างต่อเนื่อง อัตรา Bitcoin hash rate รายสัปดาห์นะครับมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่อง สอดรับกับสถานการณ์ตลาดคริปโตในปัจจุบันที่สะท้อนให้เห็นถึงนักขุดเริ่มแห่ถอดปลั๊กกันเรื่อยๆแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเมื่ออัตรา hash rate มีมูลค่าเพิ่มขึ้น แน่นอนว่าหากมีนักขุดเยอะมากขึ้น ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าเหรียญนั้นเนี่ยมีความน่าสนใจมาก ด้วยเช่นกัน ในทางกลับกันอัตรา hash rate ที่ลดลงแสดงให้เห็นว่านักขุดบางคนกำลังถอดปลั๊กและเลิกกิจการอาจเป็นเพราะผลกำไรที่ต่ำเกินค่าไฟนะครับ โดยปกติแล้วนะครับอัตรา hash rate ที่สูงจะทำให้บล็อกเชนมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันที่ค่า hash rate น้อยลงเนี่ย ก็จะทำให้การทำธุรกรรมมีความปลอดภัยน้อยลงด้วยเช่นกัน ภาพต่อไปนี้นะครับคือภาพกราฟที่แสดงแนวโน้มของ hash rate ของ Bitcoin ในช่วงปีที่ผ่านมา อย่างที่เพื่อนเห็นในกราฟนะครับ ค่า hash rate ของ Bitcoin รายสัปดาห์เนี่ยได้ทำสถิติสูงสุดตลอดเวลาเลยนะครับที่ 231 exahash เมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับในที่ผ่านมานี้ ค่าความเร็วของการขุดลดลงเหลือ 200 exahash ต่อวินาที และมีแนวโน้มหันหัวลงนะครับ รายได้ของนักขุดขึ้นอยู่กับ 2 สิ่งนี้เป็นหลักเลยนะครับ มูลค่าของ Bitcoin เป็น USD แล้วก็ hash rate ของเครือข่ายทั้งหมด เนื่องจากปกติแล้วนักขุดจะจ่ายค่าไฟและค่าใช้จ่ายอื่นๆเป็นเงินดอลลาร์ ดังนั้นราคาที่ตกต่ำลงของบิตคอยน์ทำให้มีผลกระทบ ต่อเงินดอลลาร์อย่างมาก เพราะมันจะทำให้นักขุดขุดได้ไม่คุ้มกับทุนต่างๆที่ต้องจ่ายแล้วก็ต้องเสียไปนะครับ อัตรา hash rate นะครับแสดงถึงจำนวนการแข่งขันระหว่างนักขุดแต่ละราย การแข่งขันที่มากขึ้นระหว่างคนงานเหมือง ดังนั้นอัตรา hash rate ที่สูงอาจนำไปสู่ผลตอบแทนที่น้อยลงสำหรับนักขุดทั้งหมด หรือบางคนเท่านั้นนะครับ สำหรับข่าวในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ติดขัดตรงไหน ไม่ชอบตรงไหน ติชมบอกผมได้เลยนะครับ ผมจะปรับปรุงแก้ไข แล้วก็มาทำแบบนี้ให้เพื่อนๆฟังในทุกๆวันครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนรักทุกคนสวัสดีครับ